รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้
สุชานาถ
มาค่ะ
สิริวัฒน์
มาครับ
พงษ์
ยังไม่มาค่ะ
อ้าว เอ๊ะเวลาเรียนเท่าไหร่เนี่ย
มาครับ ขออนุญาตครับ
อ๋อเชิญ
มาสายตลอด
อย่าอย่าอย่าล้อเลียนเพื่อนสิ
ค่ะ
อ่ารีบๆนั่งอาจารย์จะได้รีบๆสอน แล้วพวกเราจะได้รีบๆกลับหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่
ตอนค่ะไม่ต้องสอนอะไรมากหรอกค่ะหนูรีบเดินตลาดนะ
หลอก หลอกอาจารย์เคิร์มนะพวกนี้ อ่าวันนี้ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ภาษาล้านนา ทุกวันนี้ใครพูดภาษาล้านนาเป็นบ้างเอ่ยโอเค งั้น เดี๋ยว อาจารย์จะ ให้พวกคุณเขียนประวัติส่วนตัวอาจารย์จะดู มาจากที่ไหนกันนะครับ ประมาณ
ต่อกันดี
ไปเซ็นทรัลไหม
ที่ไหน
ไปตลาดนัดก่อนไหมเราอยากไปตลาดแล้ว เออเมื่อกี้เต้าแบบลืมซื้อครีมใช่ปะ
ใช่
เคยได้กระเป๋าได้ก่อนไปเซ็นทรัล
อยากได้รองเท้าใหม่
งั้นเดี๋ยวไปซื้อ อะไรดีที่ตลาดนัดแล้วก็ค่อยไปซื้อรองเท้ากระเป๋าที่เซ็นทรัล
ใช่
โอเค
โอเค
ที่ไหนมันถูกกว่ากันอ่ะ
เฮ้ยเซ็นทรัล ดิว
ใครอีกนะ
สีเนี้ย กินข้าวแล้วนะ
สีนี่ก็
บัวทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำการบ้านอยู่
เออเนี่ยเราจะชวนเธอทำบัญชีรายรับรายจ่ายอ่ะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะ
เออน่ารักไหมเราทำเอง
น่ารักมากเลย
ไหนเธอมีแบบหรือยัง
มีแล้ว
นี่ไง
ก็ดีนะจะได้ช่วยพ่อแม่ประหยัด มีของเรามีแบบนี้ด้วย เก็บตังค์ไว้
เธอออมแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ดี
ถ้าได้เยอะๆเราจะไปฝากธนาคาร
อ๋อ
อันนี้ค่าหอ
เข้าห้องกันเถอะเร็วตื่นเต้น
เปิดไฟด้วยแก
ทีวีด้วย
อ่ะเอาของ
นี่ฉันจะ
เอาของออกมา
นี่กระเป๋าสวยจัง
ใช่ไหมหู
สวยมาก
แบบใหม่เลยนะแกดูเสื้อ เกาหลีเบาๆใส่กันเลกกิ้ง
นี่ชุดนี้ก็สวยน่ารักมากเลย
โอ้โหนี่ได้ของน้อย
ลืมปิดประตูห้องอ่ะแป๊บนึงนะ
อืม เฮ้ยแกโทรหาจอมขวัญได้ยัง ไม่รู้ว่ามันได้อะไรบ้างเนี่ย เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถาม
เออเนาะลืมถามชีอ่ะ
ลองถามชีก่อน
วันนี้วันที่เท่าไหร่
แกใครเคาะแกไปเปิดสิ มาตู้เย็น ฉันโทรหาจอมขวัญก่อน
มาเก็บค่าเช่าห้องนะครับ
เฮ้ยทำไงดีอ่ะแก
คือยังไม่มีเลยอะค่ะ
โอ้คุณผัดกันมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับทำไมยังไม่มีตังค์อีกครับแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ค่าห้องเดือนนี้
เออรออีก
สามวันได้ไหมคะ
สามวันได้ไหมคะเดี๋ยวโทรหาเพื่อนแป๊บนึงค่ะ
สามวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมให้อีกสามวันนะครับ
ค่ะ
ต้องได้แน่ๆนะครับ
ค่ะ
ต้องโทรหาจอมขวัญกันละ ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาเนี่ย ฮัลโหลจอมขวัญแกอยู่ไหนอะ รู้ไหมจะขอหอมาทวงแล้วนะจะเอาเงินที่ไหนจ่ายฉันช้อปปิ้งไปหมดแล้วนะ แกจะโทรหาพ่อแกเหรอ ดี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 รีบๆกลับมาแล้วไม่ได้
ป้าตังค์หนูหมดแล้วว่ะ ขอตังค์หน่อยดิ
ไหมน่ะ
อ้าว พ่อเพิ่งโอนให้เมื่อ วันก่อนนี่เองไม่ใช่เหรอ
เป๋าตังค์หายอ่ะ
อ้าวไปทำยังไงอ่ะทำไมไม่เก็บให้ดีๆอ่ะ
ขับรถสงสัยตอนนั้น คง ไม่ได้ปิดกระเป๋ามั้งก็เลยตกหายหมดเลยอ่ะเงินค่าหออ่ะ
อืมแล้วจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อจะได้โอนไปให้
ค่าหอเดือนนี้หรอประมาณหกพันอ่ะ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อโอนไปให้แล้วก็ประหยัดใช้หน่อยนะ
โอนค่ากินมาให้ด้วยก็ดีนะไม่มีแล้วอ่ะ ก็ค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกหัวข้อแล้วนะคะหนูลืม
ความพอเพียงในความคิดของข้าพเจ้า
อืม
เออวันนี้เงียบแปลกจริงๆ อืม ใช้ความคิดตัวเองนะครับ หรือเปล่าปรึกษาอาจารย์ได้นะ
ทุกเรื่องปะคะ
มีปัญหาเรื่องเงินค่ะ
ได้
อืม
เงินไม่พอจ่ายค่าหอค่ะ
ไม่พอใช้ ใช่ครับ
อืม
ทำไงดี
สุธัญญามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
หนูเอาเงินไปซื้อกระเป๋าหมดอะค่ะ
อืมเข้าใจเนาะ ชีวิตของ วัยรุ่น อ่ามันก็สอดคล้องกันกับเนื้อหาที่ ครูเองได้สอนไปในวันนี้นั่นก็คือเรื่องความพอเพียง พอเพียงเนี่ยคิดว่ามันจะต้องเป็นยังไงเอ่ย สุชานา
ไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ
ไม่ฟุ่มเฟือยนั่นก็คือ ครูอยากจะบอกว่าพอเพียงกับเพียงพอ ความหมายมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าพอเพียง ก็คือเธอรู้จักประมาณรู้จักที่จะพอ ในสิ่งที่เธอมีและเธอคิดว่ามันพอแล้ว แต่เพียงพอมันไม่ใช่เพียงพอก็คือว่า มีแค่นี้ก็จะพอแค่นี้ไม่คิดที่จะขวนขวายหามาต่อแล้ว ในขณะเดียวกันเธอคิดว่ากระเป๋าที่เธอซื้อมาเนี่ย สำคัญมากหรือเปล่าง่ายๆก็คือว่า ทุกอย่างที่เห็นว่ามันยังไม่จำเป็นไม่เหมาะสมกับวัยเรายังไม่ต้องเสาะแสวงหามันมาใส่ไว้ในกายก็พอ เพราะว่าเงินทองของมีค่าก็จริงของนอกกายก็จริงไม่ตายก็หาใหม่ได้อันนี้ก็ถูก แต่ว่าเราตอนเนี้ยเรากำลังเป็นนักเรียนเป็นนิสิตเราต้องประหยัดอดออมถนอมทรัพย์ในส่วนนี้ไว้เพราะว่าเรายังมีจุดที่จำเป็นต้องใช้ต้องจ่ายอะไรพวกนี้อีกมากนะ ครูก็หวังว่าพวกเธอเนี่ย จะรู้จัก ประหยัดอดออมและมีความพอเพียงกับชีวิตขึ้นให้มากกว่านี้ นะครับ
ค่ะ
ครับผม
คราวหน้าคราวหลังจะซื้ออะไรก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดีอีกหน่อยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วสูงมันหนังท่าอย่างนี้นะเนี่ยบัตรไทย
ค่าตัวนั่นกับบน
โอ้
ได้
เป๊ะ
ได้ได้เป็นอาจารย์
โอ้ไปไปอันกันเดี๋ยวประชุมเหมือนกันเดี๋ยวก็เริ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวนี่ประชุมกันเนาะ เพราะว่าเขาจะทำเหมือนกับว่า คือ มีครูสอนแล้วก็มีนักเรียนจะสอนเกี่ยวกับความพอเพียงแล้วก็สุดท้ายแล้วหมู่นักเรียนเนี่ยก็จะแบบไปเดินตลาดนัดกัน
อ๋อเออ
ต้องซับไทยไหม ฟังรู้เรื่องเนาะเออคือคือเราไปเดินตลาดนัดกันแล้วที่นี่ก็ ใช่ใจแบบฟุ่มเฟือยแล้วสุดท้ายมันจะเป็นจะได้เดี๋ยวก็ต้องไปพอกันตามยังไงแล้วเขาเป็นลักษณะนี้มีใครจะเห็นแย่ง
ชา มันมีชาทิ้งโมด้วยปะเจ๊
เอออันนั้นเดี๋ยวก็ไปทายของหนอกเอาพี่หนอก
แต่ฉันใส่ชุดมาที่ในยังจะยังจะเปลี่ยน
บอกที่เสียแล้วใส่ชุดบอดี้มา
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอามานี่แล้ว
เออเข้าทาง แบบพวกนี้สี่คนนี่มันยังไงเนี่ยอย่ามากันมาเดียวนะ โอ้ไปเร็วๆของไทยจะเริ่มแล้ว อ่ะเกิดมาพร้อมแล้วโอเคเนาะเดี๋ยวก็อธิบายเขาทราบอีกทีนึง